เริ่มกันด้วยเรื่องราวของผู้ชายคนนี้ครับ
ค่ะ
อมตะตลอดกาลนะครับซุปตาหมายเลขหนึ่งของบ้านเรานะครับพี่เบิร์ด
อืม
ธงไชย แมคอินไตย์นั่นเองนะครับล่าสุดก็มีอีเวนต์ออกมาให้ได้อัปเดตนะครับความเคลื่อนไหวของเขานะครับไม่ว่าจะเป็นเรื่องของงานละครนะครับที่ต้องบอกว่าปีหน้าเนี่ยเป็นปีทองจริงๆ
ค่ะ อืม ค่ะ
นะครับรวมไปถึงเรื่องของคอนเสิร์ตใหญ่นะครับขนนกกับดอกไม้ครั้งนี้พี่เบิร์ดยืนยันว่าไม่มีเลื่อนแล้วอย่างแน่นอนครับ นะครับต้องบอกว่าแฟนจ๋า
ค่ะ
พี่มาแล้วจ้ะเพลงนี้เออ
อยู่นี่แล้วนะ ขยับมาใกล้ๆชะลาลา
มาแต่แต่เขาไม่ได้ร้องเพลงนี้นะแต่ที่บอกเพลงนี้เนี่ยเพราะว่าใครที่เป็นแฟนคลับตัวจริงของพี่เบิร์ดนะครับก็เตรียมตัวกันได้เลยนะครับเพราะว่าซุปตาหมายเลขหนึ่งของบ้านเราเนี่ยกำลังจะกลับมาทวงบัลลังก์เอ๊ะไม่ใช่สิพี่เบิร์ดบอกว่าไม่เคยยกให้ใคร
อ่าใช่ <laughs> ค่ะ อืม อ๋อไม่เคยยกเลย
ก็ไม่ต้องกลับมาทวงเพราะว่าเขาเป็นเจ้าของอยู่แล้วนั่นเองนะครับแต่ว่าปีหน้าที่กำลังจะมาถึงนี้นะครับเอ่อเขากำลังจะกลับมาให้ได้ติดตามผลงานละคร
อ่า อ่า ค่ะ
เพียบเลยนะครับที่ทราบกันไปแล้วแน่ๆก็คือกลกิโมโนที่ตอนนี้เนี่ยกำลังถ่ายทำแล้วก็ใกล้จะปิดกล้องแล้วนะครับต้นปีหน้าได้ชมกันอย่างแน่นอนแต่อยู่ๆนะครับผู้จัดคนเก่งอย่างพี่ไก่วรายุทธนะครับเจ๊ไก่ของเรานี่แหละก็ไปเรียบเคียงๆพี่เบิร์ดบอกว่ามีละครอยากให้เล่นอีก
อืม ค่ะ อืม ค่ะ
งานนี้เจ้าตัวก็รับปากไปแล้วด้วย
เออ
มีให้ได้ชมกันอีกแน่นอนนะครับไปจนถึงเรื่องของคอนเสิร์ตใหญ่นะครับขนนกและดอกไม้นะครับที่เจอโรคเลื่อนมาหลายรอบแล้ว
อืม ค่ะ
ล่าสุดพี่เบิร์ดบอกเลื่อนไม่ไหวแล้วเพราะซ้อมจนกล้ามจะขึ้นอยู่
<laughs>
<laughs> นะครับ
ค่ะ
งานนี้ไม่พลาดแน่นอนนะครับแล้วก็ใครที่กำลังคิดถึงพี่เบิร์ดมากๆเนี่ยเร็วๆนี้ก็กำลังจะมีซิงเกิลใหม่ออกมาให้ฟังกันด้วย
อืม เออ
โอ้จัดเต็มจริงๆครับไปฟังพี่เบิร์ดพูดให้ฟังกันดีกว่าครับ
ค่ะ
ก็ทองทุกปีนะครับ แต่ว่าเราไม่มีอะไรทำเท่านั้นเอง <laughs> เราก็คิดเองว่าเราทอง มีครับช่วงนี้เริ่มเริ่มทยอยออกมาแล้วครับ เพราะว่าเราทำการเราอัดไปบ้างแล้วนะครับ แล้วก็กำลังทยอยออกครับ
แนว
คือจะเป็นซิงเกิลหรือจะเป็นอัลบั้ม
แนวเพลงเปลี่ยนไปไหมพี่เบิร์ดหรือว่าช่วงนี้
เป็นซิงเกิลครับ
ไหมครับพี่
แล้วก็อัลบั้มก็ออกมาที่หลังแล้ว
เรียกว่าจัดเต็มสมกับการรอคอยของแฟนๆนะคะ
แน่นอนครับ ทั้งละครทั้งทั้งคอนเสิร์ตออกมาต้องสนุกแน่นอนครับ คือความจริงเนี่ยพี่เบิร์ดซ้อมกันเลยแล้ว แต่นี้พอมีนู่นนี่นู่นนี่เราก็ต้องเลื่อนไป
ค่ะ
อันนี้ก็คือพี่เล็กก็เปลี่ยนสนุกเลยครับ เปลี่ยนสคริปต์ไปเรื่อยๆ ไม่มีครับ ไม่มีไม่มีครับ ไม่มีครับ ไม่มี ไม่มีเลย stand-in พี่เล็กไปฟัดกับเขาด้วยครับ
มากเห็นแบบเริ่มเริ่มเหนื่อยเหงื่อออกนี่คือต้องรีบ
ไม่มีไม่มีพี่ซกยังไม่มีใครทำให้เลย ก็ระหว่างที่เล่นกับพี่หน่องคุณไก่ก็มาแอบดูครับแล้วถามว่า
อ่า
ฉันหลงรักพระเอกเรื่องนี้แล้วอ่า
ปีหน้านี่กลับกลับมาทวงบัลลังก์คืนหมดเลยป่ะครับพี่เบิร์ด
ก็ยังไม่เคยให้ใครเลยนะ คิดกันไปเอง นั่นของผมอันนี้ผมอยู่มาเฉยๆ